สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ แต่จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบไหน เดี๋ยวนักเรียนตามคุณครูมาได้เลยนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเรียนกันในวิชาพละศึกษาอีกแล้วนะคะ
เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยช่วยเสริมสร้างร่างกายให้ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วและก็ว่องไวนะคะ การฝึกการควบคุมร่างกายให้เป็นไปในทิศทางที่ต้องการเนี่ยจะทำให้ร่างกายนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย วันนี้นะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างนะคะ การควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะคะ แล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะคะ มาทั้งหมดนะคะ รวมกันแล้ว 5 ท่าด้วยกันให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติได้อย่างง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่าแรกเลยค่ะว่าคือท่าอะไรนะคะ ท่าที่1นะคะก็คือย่อยืดค่ะ การปฏิบัตินะคะก็คือยืนกางขาพอประมาณนะคะ มือเท้าสะเอวนะคะ อย่างที่คุณครูปฏิบัติอยู่ ก็ย่อเข่าลงมาอยู่ในท่านั่งแล้วยืดตัวให้ปลายเท้าเขย่งนักเรียนลองดูนะคะ คุณครูจะหันข้างนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ดูได้ อย่างเห็นได้ชัดเจน ปลายเท้าเขย่งค่ะ นี่ก็คือท่าย่อยืดนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ท่าที่1 ต่อไปท่าที่2ค่ะ ท่าที่2คือท่าเขย่งนะคะ ยืนกางขา พอประมาณใช้มือเท้าสะเอวนะคะ ยืดตัวให้ปลายเท้าเขย่งแล้วบิดตัวไปทางซ้ายและทางขวาสลับกันนะคะลองดูวิดีโอนะคะ แล้วก็บิดค่ะ ท่านี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่คือท่าเขย่งนะคะ ผ่านไปแล้ว2ท่านะคะ ท่าที่1คือย่อยืด เมื่อกี้นี้ท่านี้ก็คือท่าเขย่งนะคะ แล้วท่าต่อไปค่ะ ท่าต่อไปคือท่าหมุนตัวนั่นเองค่ะ ยืนกางขาเล็กน้อยนะคะ เหยียดแขนขึ้นบนศีรษะ เหวี่ยงตัวหมุนไปข้างหน้าและข้างหลังกลับสู่ท่าเดิมนะคะ เห็นไหมคะ แบบที่คุณครูปฏิบัติเลย ไปข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหลังนะคะข้างหน้าเยอะๆข้างหลัง อย่างนี้นะคะ ท่านี้ก็ไม่ยากนะคะ นักเรียนสามารถทำได้ ต่อไปค่ะ ท่าที่ 4 นะคะ ท่าเดินต่อเท้านะคะ นักเรียนสังเกตที่เท้านะคะ ก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งไปข้างหน้า โดยให้ส้นเท้าชิดกับปลายเท้าหลัง เดินสลับเท้าซ้ายขวาต่อกันไป นักเรียนลองดูนะคะ นี่คือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะคะ 3 ท่าเมื่อกี้นี้คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ค่ะ แต่อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ ดูอีกรอบนะคะ นี่คือการเดินต่อเท้านะคะ ใช้เท้าใดเท้าหนึ่งก็ได้ค่ะ ไปข้างหน้า แล้วก็ให้ส้นเท้าชิดกับปลายเท้าหลัง แล้วก็เดินสลับเท้าซ้ายขวาต่อกันไปค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะของการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ค่ะ ก็คือเดินก้าวลากชิดนะคะ ให้ก้าวเท้าใดเท้าหนึ่งออกไปข้างๆ จากนั้นลากอีกข้างเข้ามาชิด ลองไปดูนะคะว่าปฏิบัติอย่างไรนะคะ อย่างไร ดูอีกรอบนะคะ ใช้ก้าวเท้านะคะ เท้าหนึ่งออกไปข้างๆ จากนั้นก็ลากอีกข้างเข้ามาใกล้ชิดค่ะ เข้ามาชิดกันนะคะ ไม่ยากเลย เห็นไหมคะ นักเรียนก็สามารถทำได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 5 ท่านะคะ ที่นักเรียนต้องฝึกปฏิบัติค่ะ ก็จะมีท่าอะไรบ้างคะ ท่าย่อยืดนะคะ ท่าเขย่ง หมุนตัว เดินต่อเท้า แล้วก็เดินก้าวลากชิดนั่นเองค่ะ ท่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นท่าเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ 3 ท่า 1 2 3 นี้เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ส่วน 2 ท่านี้นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติเองได้ไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถปฏิบัติเองได้แน่นอน เพราะว่าเป็นท่าที่ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนต้องไปปฏิบัติ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบต่างๆ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนเลือกการเคลื่อนไหวร่างกายมา1ท่า จากที่คุณครูได้สอนไปทั้งหมด5ท่าเมื่อกี้นะคะ และอธิบายวิธีการปฏิบัติ ทำลงในกระดาษ A4 หรือกระดาษสมุดก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมถ่ายรูปผลงานของนักเรียนนะคะ ส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มวิชาพละด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ